วัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมมีหลวงพ่อเงินมาฝากนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ ตรงนี้พิเศษนะ มีเม็ดเกินตรงนี้ด้วยนะ เห็นไหม เก่าปึ๊กเลยครับผม สนุงสนิมนะครับ ธรรมชาติดีนะครับ นี่แม่พาใช้มานะครับ เก่าปึ๊กเลยนะครับผม น่ารักดี นี่ฮะ พิมพ์กีตานี่ก็5ชายจะท็อปสุดนะครับ นี่ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ สไตล์พระหล่อโบราณ เนี่ยก้นปึ๊กปักเลยครับผม นี่เก่านะฮะ พิมพ์สวยด้วยนะ ทักมานะครับ ผมเอาแบ่งปันนะฮะ เอาแค่ 3,500 บาทครับ พิมพ์ขี้ตา5ชายหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ ทักมานะครับผม 3,500 บาทครับ ราคาแบ่งปันเนาะ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ